เราก็จะมาอ่านดวงให้ทุกคนฟังนะคะ อ่านดวงเป็นราศี อันนี้จะเป็นราศีตามของฮินดูนะคะ เป็นราศีของฮินดูนะคะ อันนี้ก็ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังค่ะ มีใครเกิด ราศีไหนคะวันที่เท่าไหร่คอมเมนต์ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเคยอ่านดวงชะตาประจำวันแล้วนะคะ จะเห็นว่ามีการจัดช่วงของวัน จากราศี ไม่ตรงกันบ้างนะคะ ทำให้เราสับสนว่าตัวเองเกิดราศีไหนกันแน่ โหราศาสตร์ตะวันตกกำหนด วันแตกต่างโหราศาสตร์พระเวทหรือโหราศาสตร์ฮินดูเล็กน้อยนะคะ ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดก็คือโหราศาสตร์ตะวันตก จะ กำหนดวันตายตัว แต่โหราศาสตร์ทางฮินดูจะมีวันที่เปลี่ยนแปลงไปตามการเคลื่อนของดวงดาว ลองศึกษาจากราศีแบบฮินดูนะคะ เพื่อจะได้รู้ว่าราศีของตัวเองตรงกับจากราศีแบบฮินดูมากกว่า โหราศาสตร์ตะวันตกหรือไม่ แต่อย่าลืมว่าขณะที่ดวงดาวและกลุ่มดาวกำลังเปลี่ยนแปลงนะคะ ราศีของเราก็จะเปลี่ยนด้วยเหมือนกัน นักโหราศาสตร์และ ให้ดูนะคะ นักโหราศาสตร์แนะนำนะคะ ให้ดูราศีของตัวเองซ้ำๆทุก 70 ปี โดยประมาณ คนที่เกิดราศีเมษก็คือวันที่ 14 เมษายนถึง 14 พฤษภานะคะ นี่ก็จะเป็นดวงคร่าวๆนะคะ ลักษณะนิสัยอะไรประมาณนี้ค่ะ ในฐานะราศีแรกนะคะ ชาวราศีเมษเป็นผู้นำที่มีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า ชาวราศีเมษมักจะยึดถือหลักการของตัวเองอย่างเข้มแข็ง และไม่กลัวที่จะแสดงจุดยืนในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ชาวราศีเมษมักจะคอยดูแลควบคุมไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่มเพื่อน ในที่ทำงาน หรือ เป็นชาวราศีเมษหรือมีเพื่อนเป็นชาวราศีเมษ อาจบอกว่าเราเป็นคนห้าวหาญและเถนตรงอย่างที่สุดนะคะ นี่ก็คือลักษณะคร่าวๆนะคะ สัญลักษณ์ของราศีเมษนี่คือนะแกะตัวผู้ค่ะ และได้รับอิทธิพลจากดาวอังคาร ชาวราศีเมษเข้ากันได้กับชาวราศีสิงห์ และชาวราศีธนูได้เป็นอย่างดี อันนี้ก็เป็นดวง คร่าวๆนะคะ เป็นลักษณะนิสัยของ คนเกิดราศีเมษค่ะ วันที่ 14 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมค่ะ คนที่เกิดวันที่ 15 พฤษภานะคะ ถึง 14 มิถุนายนนะคะ 15 พฤษภาถึง 14 มิถุนายนนะคะ ลักษณะนิสัยนะคะ เป็นชาวราศีพฤษภนะคะ มักจะเป็นคนฉลาด มีความมุ่งมั่น ถ้าเราเป็นชาวราศีพฤษภก็มักจะเป็นศิลปิน สุดยอด หรือมีงานอดิเรกที่สร้างสรรค์ เยี่ยมมากเลยค่ะ คนที่เกิดราศีพฤษภนะคะ จะชอบสิ่งสวยงามในชีวิต และมีทรัพย์สมบัติที่เป็นรูปธรรมมากมาย ชาวราศีพฤษภให้ความสำคัญกับสถานที่และเป้าหมายของการพบปะ เพื่อให้เราแสดงความสามารถออกมาให้ดีที่สุด ก็แบบว่าจะไปไหนก็จะวางแผนนะคะ ว่าจะได้อะไรผลลัพธ์อะไรจากการ กระทำนั้นนะการเดินการไปนั้น การทำสิ่งนั้นนะ สัญลักษณ์ของ ชาวราศีพฤษภนะคะ ก็คือวัวตัวผู้นะคะ แล้วก็จะได้รับอิทธิพลจากดาวศุกร์ ชาวราศีพฤษภนะคะ เข้ากับชาวราศีกัน และชาวราศีมังกรได้ดีค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันที่ 15 มิถุนายนนะคะ ถึง 14 กรกฎาคมนะคะ อันนี้จะอยู่ในราศีเมถุนค่ะ มีทั้งไหวพริบนะคะ แล้วก็สื่อสารเก่ง ชาวราศีเมถุนสนุกกับสิ่งต่างๆในชีวิตนะคะ แล้วก็ชอบการเปลี่ยนแปลงในกิจวัตรประจำวันของตัวเองนะคะ ด้วยการออกไปเดินทางหรือผจญภัย โดยไม่มีการกำหนดล่วงหน้า ชาวราศีเมถุนนะคะ เป็นที่รู้กันดีว่าเป็นบุคคลสองบุคลิก จึงทำให้ชาวราศีนี้เข้าใจฝ่ายตรงข้าม ชาวราศีเมถุนถนัดการอภิปรายอย่างยิ่ง และมักจะมีความอยากรู้อยากเห็น สัญลักษณ์ของชาวราศีเมถุนคือคนคู่ ได้รับอิทธิพลจากดาวพุธ ชาวราศีเมถุนเข้ากันกับ ชาวราศีตุล และชาวราศีกุมได้ดีที่สุด คนที่เกิดวันที่ 15 กรกฎาคมนะคะ ถึง 14 สิงหาคมนะคะ ก็จะเป็นชาวราศีกรกฎนะคะ ขึ้นชื่อว่ามีอารมณ์ที่ซับซ้อนและชอบการแสดงออกทางศิลปะ ชาวราศีกรกฎนะคะ อ่อนไหวง่าย เข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของผู้อื่นมาก และมักจะคำนึงถึงความต้องการของผู้อื่นมากกว่าความต้องการของตัวเองนะคะ หากเราเป็นชาวราศีกรกฎนะคะ เราอาจจะใช้อารมณ์ความรู้สึกมากกว่าความคิด โอ้โห เป็นคนขี้สงสารชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ สัญลักษณ์ของ ราศีกรกฎนี่คือปูค่ะ ปูเป็นสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็ได้รับอิทธิพลจากดวงจันทร์ ชาวราศีกรกฎเข้ากันกับชาวราศีพิจิกนะคะ พฤศจิก และชาวราศีมีนได้ดีที่สุดค่ะ นี่ก็เป็นดวงเป็นลักษณะนิสัยของคนที่เกิดวันที่ 15 กรกฎาคมนะคะ ถึง 14 สิงหาคมค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันที่ 15 สิงหาคมนะคะ ถึง 15 กันยายนนะคะ จะเป็นชาวราศีสิงห์ค่ะ มักจะเป็นคนกล้าหาญนะคะ แล้วก็น่ายกย่อง แล้วก็ชาวราศีสิงห์นะคะ ไม่เคยยอมจำนนต่ออุปสรรคค่ะ แล้วก็พร้อมจะยื่นมือเข้าช่วยเหลือเพื่อนนะคะ เมื่อเพื่อนต้องการนะคะ เป็นคนมีน้ำใจนะคะ ชาวราศีสิงห์มักเป็นคนร่าเริงนะคะ สดใสและมองโลกในแง่ดีค่ะทำให้ผู้คนรอบข้างมีความสุขนะคะ ไม่ว่าชาวราศีนี้จะไปที่ไหนก็ตาม ถ้าเราเป็นชาวราศีสิงห์นะคะ เพื่อนๆจะบอกว่าเราเป็นดูยิ่งใหญ่เราดูยิ่งใหญ่แล้วก็สง่าผ่าเผยนะคะ จริงนะคะ เพราะว่ารู้จักอยู่คนหนึ่งนะคะ เป็นชาวราศีสิงห์ค่ะ ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆดูยิ่งใหญ่แล้วก็มันใช่เลยอะแล้วก็สง่าผ่าเผยค่ะ อันนี้สัญลักษณ์ของชาวราศีสิงห์ก็คือสิงโตค่ะ แล้วก็ได้รับอิทธิพลจากดวงอาทิตย์ ชาวราศีสิงห์เข้ากันกับชาวราศีเมษแล้วก็ชาวราศีธนูได้ดี คนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 กันยานะคะ ถึง 15 ตุลาคมนะคะ เป็นชาวราศีกันนะคะ ชาวราศีกันขึ้นชื่อเรื่องความฉลาดนะคะ ทักษะการศึกษาที่เก่งกาจ ชาวราศีกันชอบการอภิปรายนะคะ ที่ก่อให้เกิดประโยชน์ อีกทั้งชาวราศีนี้ยังสุภาพอ่อนโยนมากนะคะ ชาวราศีกันมักชอบวิเคราะห์ปัญหา และคิดหาวิธีแก้ปัญหาแบบสร้างสรรค์ ซึ่งผู้อื่นอาจจะนึกไม่ถึงนะคะ ชาวราศีกันเป็นคนขยัน และโดยปกติก็จะประสบความสำเร็จในอาชีพต่างๆอย่างมากนะคะ สัญลักษณ์ของชาวราศีกันนี่คือเป็นผู้หญิงพรหมจรรย์ค่ะ และได้รับอิทธิพลจากดาวพุธ ชาวราศีกันนะคะ เข้ากันกับชาวราศีสิงห์และชาวราศีธนูได้ดีค่ะ นี่ก็จะเป็นลักษณะนิสัยนะคะ ของคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 กันยาถึง 15 ตุลาคมค่ะ เป็นชาวราศีกันนะคะ ที่ราศีตุลนะคะ คนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมถึง 14 พฤศจิกายนค่ะ โดยธรรมชาติแล้วนะคะ ชาวราศีตุลเป็นคนมีเสน่ห์ และสามารถพูดคุยได้กับทุกคน ชาวราศีตุลชอบต้อนรับแขก ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ ทั้งแบบคนรักและฉันเพื่อน ชาวราศีตุลเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ แต่ก็ยังต้องการความสมดุลในชีวิต ชาวราศีตุลให้ความสำคัญกับความรักมากนะคะ แล้วก็มีความรักมากมายมอบให้กับทุกคนที่ผ่านมาในชีวิตของชาวราศีนี้นะคะ สัญลักษณ์ของราศีตุลก็คือตาชั่งค่ะ และได้รับอิทธิพลจากดาวศุกร์ ชาวราศีตุลเข้ากันกับชาวราศีเมถุนได้ดี และชาวราศีกุมค่ะ มาที่ชาวราศีพิจิกนะคะ คนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ ถึง 14 ธันวาคมค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ รับรู้ถึงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆได้ดีเยี่ยมนะคะ และมีสัญชาตญาณดีมาก ชาวราศีพิจิกนะคะ มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และโดยปกตินะคะ ก็จะเข้าอกเข้าใจความรู้สึก ของผู้อื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ใกล้ชิดนะคะ ก็จะเข้าอกเข้าใจกันดีมากๆ เมื่อชาวราศีพิจิกนะคะ ตัดสินใจว่าจะทำอะไรก็ตามนะคะ ชาวราศีนี้แทบจะไม่มีทางทำพลาดเลย เพราะว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยมีความมุ่งมั่นแน่วแน่นะคะ และไม่อยากทำให้ใครผิดหวัง สัญลักษณ์ของราศีพิจิกก็คือแมงป่อง และได้รับอิทธิพลจากดาวอังคารและดาวพลูโต ชาวราศีพิจิกนะคะ เข้ากันกับชาวราศีสิงห์ และชาวราศีธนูได้ดีค่ะ ไปก็พิจิกนะคะ เกิดวันที่ 30 พฤศจิกายนค่ะ ราศีธนูนะคะสำหรับคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคม ถึง 13 มกราคมนะคะ ชาวราศีธนูให้ความสำคัญกับความจริง ความซื่อสัตย์ ความยุติธรรม ชาวราศีธนูชอบมีความอิสระในการทำทุกๆสิ่ง และไม่ชอบการถูกจำกัด ชาวราศีธนูอาจพูดจาตรงไปตรงมาจนบางคนก็ถึงขั้นขวานผ่าซากนะคะ แต่ก็พูดออกมาจากความจริงใจ ไม่ได้คิดร้ายอะไรใครนะคะ ชาวราศีธนูก็มักจะสนใจกีฬาค่ะ ทั้งการเล่นเองแล้วก็การรับชม ส่วนสัญลักษณ์นะคะของชาวราศีธนูก็คือเซนเทอร์บิน ได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัส ชาวราศีธนูนะคะ เข้ากันกับชาวราศีเมษและชาวราศีสิงห์ได้ดีที่สุดค่ะ นี่ก็จะเป็นลักษณะนิสัยคร่าวๆนะคะของ คนที่เกิดราศีธนูนะคะ วันที่ 15 ธันวาคมถึง 13 มกราคมค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ สำหรับคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 4 มกราคมถึง 11 กุมภาพันธ์ค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ ก็เป็นคนขยัน และมีความคิดนะคะ ชอบคุ้นคิด ชอบตรึกตรอง ชอบนึกคิดนะคะ ชอบวิเคราะห์ ชาวราศีมังกรชอบ กดดันตัวเองนะคะ ในการทำงานในการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็โดยปกติก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตในเส้นทางอาชีพนะคะที่ตัวเองเลือกนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ มีความถนัดในการประเมินข้อดีข้อเสียนะคะถนัดอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็การเลือกคบคน การเลือกมิตรสหายเลือกคู่ครองนะคะ ก็จะเลือกอย่างละเอียดถี่ถ้วนเลยนะคะ ก็ถ้าใครเข้ามาในชีวิตนี่ก็จะกรองนะคะ ว่าคนนี้ เป็นยังไงเข้ากับเราไหมแล้วนำพาเราไปเส้นทางไหนดีหรือไม่นะคะ ก็ดีค่ะเป็นหนึ่งใน มงคล38นะคะ38ประการ สัญลักษณ์ของราศีมังกรก็คือแพะทะเลนะคะแล้วก็ได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์ ชาวราศีมังกรนะคะก็เข้ากันกับชาวราศีสิงห์ และก็เข้ากันกับชาวราศีธนูได้ดีค่ะ ราศีกุมนะคะ สำหรับคนที่เกิดตั้งแต่วันที่12กุมภาพันธ์ ถึงวันที่12มีนาคมค่ะ ชาวราศีกุมนะคะเป็นคนขึ้นชื่อนะคะว่าเป็นเจ้าความคิดใหม่ๆและเป็นคนที่ มีนวัตกรรมใหม่ๆ ชาวราศีกุมนะคะไม่กลัวที่จะแสดงความคิดใหม่ๆนะคะ ถึงแม้ความคิดนั้นก็จะดูแปลกๆนะคะสำหรับคนอื่น เขาก็จะมีความเชื่อความศรัทธาเป็นของตัวเองนะคะความคิดเป็นของตัวเอง ชาวราศีกุมนะคะมีความเป็นมิตรมากแล้วก็คนที่เกิดราศีกุมส่วนใหญ่ก็จะมีเพื่อนที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆมากกว่ากลุ่มเล็กๆนะคะ เป็นคนมีเพื่อนเยอะชาวราศีกุมนะคะโดยปกตินะคะก็จะมีความเชี่ยวชาญด้านศิลปะ การเมือง ก็วรรณกรรมแล้วก็วิทยาศาสตร์ สัญลักษณ์ของชาวราศีกุมคือคนแบกหม้อค่ะ และได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์ดาวยูเรนัสหรือดาวมฤตยู ชาวราศีกุมนะคะเข้ากันกับชาวราศีสิงห์ และชาวราศีธนูได้ดีค่ะ นี่ก็จะเป็นลักษณะนิสัยคร่าวๆนะคะก็ดีมากๆเลยเขาเป็นคนมีเพื่อนเยอะนะคะสำหรับคนที่เกิดราศีกุมนะคะ สำหรับราศีมีนนะคะสำหรับคนที่เกิดตั้งแต่วันที่13มีนาคมนะคะถึง13เมษายนค่ะ ชาวราศีมีนเป็นคนสบายๆและก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่นมากนะคะ ชาวราศีมีนนะคะโดยปกติเป็นคนง่ายๆสบายๆนะคะ มีความถนัดในการมีเซนส์นะคะ รับรู้อารมณ์ความรู้สึกของผู้อื่นได้ดี ชาวราศีมีนนะคะมีจินตนาการสูงแล้วก็มีความเฉลียวฉลาดมาก อ่อนไหวง่ายนะคะความรู้สึกอ่อนไหวง่ายแล้วก็เห็นอกเห็นใจผู้อื่น จึงทำให้ชาวราศีมีนนะคะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้านะคะเวลาที่รู้สึกว่าจะมีปัญหาข้อพิพาทอะไรเงี้ยก็จะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าเพื่อลดการโต้แย้งนะคะ สัญลักษณ์ของราศีมีนก็คือปลาคู่ค่ะ แล้วก็ได้รับอิทธิพลจาก ดาวพฤหัสกับดาวเนปจูนนะคะ ชาวราศีมีนนะคะเข้ากันกับชาวราศีกรกฎ และชาวราศีมีนด้วยกันเองค่ะ